สวัสดีครับ วันนี้จะมา ถอดชุดคลัตช์เลื่อยยนต์ นะครับตอนนี้จะเป็นรุ่น New West 6688i เป็นบล็อก 5,800 นะครับ นี่ก็จะเป็น หัวเทียนปลอมนะครับเราขันหัวเทียน ออกก่อน ก็หมุนตัวนี้เข้าไป สาธิตจะถอดคลัตช์ ถอดหัวเทียนออกแล้วก็ใส่หัวเทียนปลอมนะครับ ในชุดก็จะมีให้มา หมุนเข้าไปนะครับ โอเค หมุนไปเรื่อยๆสุดเกลียวแล้วนะก็ดึง นี้ขึ้นมาก็ได้หรือไม่ต้องดึงก็ได้ โอเคนี่ อันนี้ก็ ชุดนี้ จะไปถอดคลัตช์นะครับตัวนี้ใช้ หัวบล็อกเบอร์19เขียว นี่หมุนออกไปทาง ออฟนะครับหมุนเข้าจะทางออน มี3ขานะครับเอาลงร่องมัน นี่แล้วก็ใช้ ประแจ เบอร์19จะลอง ขันให้ดูนะครับจะออกไหม เดี๋ยวขอวางกล่องก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับต่อ มาแล้ว ขันออก เบอร์19ครับ หมุนทิศทาง ค่อนข้างจะแน่น แน่นมากก็ใช้ค้อนครับต่อ ไปเรื่อยๆ ก็ออกง่ายๆครับ ต่อเข้าไป นี่ก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับ ภาพเปลี่ยนอะไรเลย ไม่ช้ำ แล้วใส่ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ไป ก็หมุน ทวนนะครับหมุนออก ทวนเข็ม ไปทางซ้าย เปิด19เหมือนเดิมครับ ครับจะตึง ตึงพอดีก็ใช้คอนะครับเคาะมันแน่น โอเคนี่ก็อยู่แล้วครับ โอเค ถอดนี่ออกก็ใส่หัวเทียนกลับเข้าไปเหมือนเดิม ง่ายๆครับ